เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีถวายทุน สนับสนุนการสร้างพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย โดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิบูลย์นิติธรรม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน บูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล อาราธนาธรรม สวดบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม ตามเทปเสียงหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้ประกอบพิธี กล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ประกอบด้วย พิธีถวายปัจจัยสี่ พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีถวายทุนสนับสนุนการสร้างพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย พิธีถวายกองบุญสนับสนุนการอนุรักษ์คัมภีร์โบราณ และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต ถวายทุนสร้างพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย หลังจากนั้นคณะเจ้าภาพและสาธุชน ก็ได้น้อมถวายพระไตรปิฎกและเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้รับพรพระ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโมทนียกถา โดยมีใจความโดยย่อว่า ก่อนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะปรินิพพาน พระองค์ได้ตรัสกับพระอานนท์ว่า ธรรมะและวินัยจะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลาย เมื่อตถาคตได้ล่วงลับไปแล้ว นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ สองพันห้าร้อย กว่าปี คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่แจ่มแจ้งในเรื่องหนทางแห่งความสุขสำเร็จในโลกนี้ ในโลกหน้า และหนทางที่จะบรรลุพระนิพพานหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ถูกบันทึกเอาไว้ สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น จากคนสู่คนถึงปัจจุบัน แต่ท่านที่ใช้ชีวิต ที่เป็นทางผ่านคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหมือนเกิดมาเพื่อทำหน้าที่นี้ สืบทอดคำสอนของพระองค์จนมาถึงเรา ซึ่งคำสอนได้แบ่งออกเป็นสี่ยุคตามนวัตกรรมที่เกิดขึ้นในแต่ละยุค โดยยุคแรกได้แก่ยุคสวด ท่องจำ หรือมุขปาฐะ ซึ่งยังคงมีอยู่ที่ประเทศเมียนมา ยุคที่สองคือการจารด้วยใบลาน โดยเริ่มต้นที่ประเทศศรีลังกา พุทธศักราช สี่ร้อย กว่าปี ยุคที่สาม การพิมพ์ในหนังสือ ในพุทธศักราช สี่ร้อย กว่าปีก็เช่นกัน ซึ่งได้สืบทอดมาถึงปัจจุบัน ยุคที่สี่ คือยุคดิจิทัล ประมาณปี สองพันห้าร้อย เศษ สามารถเก็บข้อมูลวิเคราะห์ เปรียบเทียบได้มากมาย โดยโครงการพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย หลวงพ่อธรรมชโย ได้จัดทำขึ้นเมื่อ สิบสาม ปีที่ผ่านมา เพื่อให้ทีมงานที่เกี่ยวข้อง ได้จัดเก็บข้อมูลพระไตรปิฎก ไว้ผ่านทางระบบดิจิทัล เพื่อเผยแผ่ให้นักวิชาการทั่วโลก ได้มาสืบค้นหาข้อมูลได้ในอนาคต
เราอยู่ใน ยุคสมัยใหม่แล้วนะครับ มีเด็กรุ่นใหม่เยอะแยะมาก ที่อยู่ในโลกของโซเชียลมีเดียที่อยู่ในโลกของดิจิทัลแพลตฟอร์ม นะครับ การที่เรา เปลี่ยนรูปแบบของเอ่อพระไตรปิฎกที่ฉบับที่สมบูรณ์เนี่ยให้มาอยู่ในรูปของดิจิทัลได้เนี่ย เอ่อก็ต้องด้วยความสนับสนุนจากหลวงพ่อธรรมชโย และก็พระวัดพระธรรมกายที่ให้การสนับสนุนตลอดเป็นระยะเวลา สิบสาม ปีที่ผ่านมา จนกระทั่งมาถึงวันนี้ได้ จริงๆแล้วก็ยังไม่สมสำเร็จสมบูรณ์ทีเดียวนักนะครับ ยังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แต่ถือว่านี้เป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ ในการที่จะเผยแผ่ พระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญเนี่ยแก่เอ่อชาวประชาชนทั่วโลกได้รับทราบกันผ่าน สื่อที่คิดว่าเป็นสื่อที่มีความจำเป็นและสำคัญมากในโลกสมัยยุคปัจจุบันนี้ครับ บุญนี้เป็นบุญที่ใหญ่จริงๆนะฮะเป็นบุญพิเศษ พิเศษอย่างไร พิเศษเพราะว่า นี่คือคำสั่งสอนของพระสมสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ที่สืบทอดกันมามากกว่า สองพันหกร้อย ปี
วันนี้พอมีการถวายเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราปลื้มใจมากๆเลยค่ะปลื้มปิติมากๆปลื้มปิติที่ตัวเราเนี่ยสั่งสอนตัวเราเองเป็นแล้วเรายังปลื้มปิติที่ว่าเราไปชวนเพื่อนที่เรารักเนี่ยหลายๆคนเนี่ยให้มาร่วมบุญในโอกาสนี้ด้วยเพราะเรารู้ว่า บุญนี้เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ โอกาสที่จะทำอ่ะมันน้อยมากอะค่ะ ที่เป็นฉบับธรรมชัยนะคะมีครั้งเดียวในชีวิตและครั้งเดียวในโลกค่ะ เราคิดว่าเราได้มีการสร้างเพื่อต่ออายุพระพุทธศาสนาสร้างเพื่อรักษาพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้เนี่ยนะคะเราคิดว่าเราเนี่ยสร้างเพื่อบุคคลอื่นเพื่อลูกหลานแต่จริงๆเนี่ยเราอาจจะสร้างเอาไว้ให้ตัวเราเองก็เป็นไปได้เพราะเราก็ไม่รู้ว่าในภพชาติต่อๆไปเนี่ยและถ้าเราเกิดมาเป็นมนุษย์นะคะแล้วเราได้มีโอกาสมา ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระไตรปิฎกฉบับที่เราสร้างเอาไว้เนี่ยค่ะอาจจะเป็นต้นบุญนะคะที่ผลักดันให้เราเนี่ยได้มีโอกาสได้ศึกษาพระธรรมคำสอนที่ถูกต้องถูก ถูกวิธีในการปฏิบัติถ้าไม่ได้เคยรู้เรื่องไม่ได้เคยทราบแล้วก็ไม่ได้รู้สึกศรัทธาก็อาจจะไม่มีโอกาสได้ได้สร้างแต่วันนี้พอเราได้รู้เรื่องนะคะแล้วเราได้มีโอกาสสร้างเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่สุดบุญหนึ่งของชีวิตที่ได้เกิดมา